สวัสดีค่ะ มา อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ถอดแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาขัดแต่งองค์พระนะคะ เพื่อที่จะประดับเครื่องทรงนะคะ ก็ ต้องโมทนากับ พ่อแม่พี่น้องนะคะ บ้านโชคอำนวยนะคะ ที่ยัง อยู่เป็นกำลัง จักรพรรดินะคะ เป็นแรงใจนะคะ แล้วก็แรงงานนะคะ ให้เรา ในวันนี้นะคะ ก็ต้องน้องต่องนะคะ ก็ต้อง คารวะใน จิตศรัทธาเลยนะคะ น้องบอกเห็นหนึ่งฤทัยว่าน้องจะไปดูหมอลำก็เลยเปลี่ยนแผนว่าไม่ไปดูหมอลำก็มาช่วยขัดแต่งองค์พระ ซึ่ง ก็โมทนาด้วยนะคะ เพราะว่าดูหมอลำก็ได้แค่ความสุขชั่วครั้งชั่วคราว แต่อันนี้เป็นอริยทรัพย์ข้ามภพข้ามชาติเลยนะคะ ก็ บุญความดีทำได้ตอนที่ยังมีชีวิตนะคะ อันนี้ก็เป็นทานบารมีที่เราใช้แรงกาย แรงใจเรานะคะ ในการร่วมแรงร่วมใจกัน ทำองค์พระให้สวยสดงดงามนะคะ ก็ให้พวกท่านนะคะ ตั้งสัจจะอธิษฐานเลยนะคะ ว่าขอใช้แรงกายแรงใจที่มีนี้นะคะ น้อมถวายบูชาพระรัตนตรัยนะคะ ก็ น้อมถวายแรงกายแรงใจนี้เป็นสังฆทานเป็นวิหารทานเป็นธรรมทานนะคะ เป็นมหาทานที่ยิ่งใหญ่ในสามภพเลยนะคะ ก็ นี่นะคะ หลวงพ่อก็งดงามนะคะ สมบูรณ์ กับงานครั้งแรกที่พวกเรา มา ทำงานนะคะ บุญวัดใจกับการสร้างรูปลักษณ์สมเด็จพ่อองค์ปฐมนะคะ บรมมหาจักรพรรดิปางเปิดโลกขนาด สี่จุดห้า เมตรนะคะ ที่จังหวัดนครพนมนะคะ ก็ชื่อวัด ทุ่งเจริญ วัด วัดอะไรนะต่อวิสาเรื่องแล้ว
วัดสามัคคีธรรม
วัดทุ่งเจริญป่ะ
ทุ่งเจริญสามัคคีธรรม
วัดทุ่งเจริญสามัคคีธรรมใช่ไหมหนึ่ง
นี่ครับมีป้ายป้ายตรงนี้
เดี๋ยวไปไปที่ป้ายก่อนนะ <laughs> จริงๆจริงๆก็พูดคล่องอยู่นะ แล้วก็จะลืมทุกทีเลยนะคะ วัดทุ่งเจริญสามัคคีธรรมนะ ถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมพ่อ นี่นะคะ ก็ให้ทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมนี้นะคะ ก็เหมือนได้อยู่หน้างานนี้กับช่างไปด้วยนะคะ ก็น้อม จิตมาโมทนาบุญนะคะ กับ จิตศรัทธาที่ทุกท่านมีให้กันในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นบุญวัดใจจริงๆนะคะ เพราะว่าสตังค์ ที่รวบรวมเป็นกองบุญยังไม่ได้ครบตามที่ตั้งงบไว้นะคะ แต่เราก็ รอเวลาไม่ได้แล้วเพราะว่าตัว ข้าพเจ้านะคะสุนิสาก็จะปลดเกษียณเดือนกันยายนนี้ก็เลยมีสภาวะธรรมว่าถ้ามัวรออยู่เราก็จะเหมือนไปขวางทางบุญของคนอื่นเพราะว่าเราบอกกับช่างที่ปั้น ช่างปั้นนะคะว่าเราขอสร้างรูปลักษณ์นี้องค์แรกก่อนเพราะว่ามีคนเห็นรูปลักษณ์นี้ก็ มีจิตศรัทธานะคะอยากได้แม่พิมพ์ไปสร้างนะคะเราก็เลยว่าขอให้เราได้สร้างก่อนแล้วก็
ไม่ต้องปล่อยนะ
ให้ทุก ที่เขาศรัทธาไป
นิดหน่อยก็พอแล้ว
ได้
นั้นอ่ะไอ้เทพ
จ้างทำแม่พิมพ์แล้วก็ไปไปสร้างในที่ต่างๆ
รถดีเราซื้อมา
ฮะ
นะคะก็บุญกุศลความดีนี้ก็
รถดี
ซื้อมาซื้อมาผมซื้อมาดิ
ส่งผล ขอให้ทุกท่านนะคะ
ต้องผสมปูแล้วก็โป๊นะ
ใช่ใช่
มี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  ตกใจนิดหน่อย
ต้องมีขัดแต่งแล้วก็ตกแต่งองค์พระนะคะ
ใช้เลย
สวัสดีนะคะทุกท่าน สวัสดีแม่นางวงศานะคะ น้องผักบุ้งนะคะ
ขัดไปขัดมามันจะเป็นเบอร์ศูนย์ ผมเห็นไอ้นั่นไปไหนก็ไม่รู้พี่จิตร
อะไร
ตัวผสมมันอ่ะ
ตัวผสมอะไร
ที่เป็นเนี่ยของทางวัดเขาเลยแหละ
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้
ก็พอเริ่มถ่ายภาพก็จะมานะคะเวลาทำงานกันก็ไปแอบนอนนะคะ
จะให้ผมเอาไปให้ข้างบนมั้ย
ก็ต้องผมก็ต้องเอาปูนด้วย
อืม
หรือจะใส่อย่างนี้ก็ได้มั้งกับปูนเค็มเขาเนี่ยเขาผสมปูนเค็มมาโปะอันนี้เรา
ใช่ มีอย่ามีทรายนะเอาเฉพาะปูนไก่นี่
ไม่มีไม่มีใช้ปูนใช้น้ำเท่านั้นเอง
สอง
สวัสดีนะคะเจ้าขุนเขา พนมรุ้งของเรานะคะท่านดำรงชัยนะคะคุณนพพรนะคะสวัสดีค่ะน้องโบนะคะ
น้ำหน่อยหน่อย
นี่นะคะบุญความดีของทุกท่านนะคะที่
มีกระดาษทรายลูกก็ออกไอ้ตรงนี้น้ำไม่ต้องขัดแล้วไอ้ตรงไอ้น้ำมัน
มีจิตศรัทธานะคะ มาเป็นกำลังใจ
นั้นลูกก็ออกเลย
กำลังจักรพรรดิให้กันนะคะ
โจ้ โจ้ โจ้จะไปร้านค้าเหรอ จะไปร้านค้าเหรอ ไปดิ ซื้อน้ำมันไปซื้อ สีกับซื้อกระดาษทรายไปด้วย อยู่ไกลไหมร้านค้าถึงหน้าปากซอยที่บอก
กระดาษทรายอันไหนเทพ เทพ กระดาษทรายอันไหนเนี่ย
ฮะ
กระดาษทรายอันไหนของเราเอามานะ
อยู่ไหนอ่ะ
เนี่ย
อ๋อโอเค
ก็ผมเอามาของเราเอามาอยู่
โอเคโอเคงั้น เดี๋ยวดูอารมณ์ผมก่อนไม่แน่อะไรลงสีล็อกพื้นไว้ ดูอารมณ์อบตก่อน ถ้าอบตหน้าตาสดชื่นก็จะทำให้ ถ้าหน้าโกโซอย่างนี้สงสัยจะยากอยู่
เลยที่ใส่ละ
พิจิตรพิจิตร
ครับ
ข้างบนพระพักตร์ท่านเต็มหมดไหม พระพักตร์ท่านเต็มไหม
เต็มครับมีแต่งตะเข็บเฉยๆ แต่งตะเข็บแต่ตะเข็บไอ้แบบชนกันนั่นแหละ
ตรงจมูกท่านก็เต็มใช่ไหม
เต็มครับเต็ม เต็มเต็มหมดมีแต่งไอ้ตะเข็บแบบเฉย
ยกจมูกหายไหมพี่จิตร
ไม่หายครับ มีเราแต่งตะเข็บเฉยๆตะเข็บเขาจะนั่นน้ำปูนแบบน้ำปูนออกอ่ะ
ต้องกราบในหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของพ่อแม่พี่น้องบ้านโชคอำนวยนะคะที่มาช่วย ให้งานก่อสร้าง รูปแบบ สมเด็จพ่อได้สวยสดงดงามแล้วก็ ถึงแม้ว่าจะเป็นครั้งแรกของพวกเรานะคะเราก็มาเรียนรู้ธรรมในธรรมไปด้วยกันก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะทุกๆท่านเลยนะคะ
แต่จริงอะทางล่างอะมันไม่เกี่ยวกับทางบนเลยทางล่างได้ทางล่างเลยนะน้ำอะ
โต้จะต้อง
เดี๋ยวพาไปให้ชมรอบๆด้านหลังนะคะ
เนี่ยต้องปีกข้างล่าง อ่าโจ้จะต้องเอา ให้มีที่อยู่ของกาว
นี่น้องต่องนะคะน้องชายของหนึ่งหญิงหนึ่งฤทัยนะคะ นอกจากทำกับข้าวเก่งทำกับข้าวอร่อยแล้วก็
กรีดให้เป็นร่องเฉยๆลูกหมูกรีดเป็นร่องอะไรไม่ได้ทำอ่ะ
ยังเป็นผู้ที่มีจิตใจเลื่อมใสในพระรัตนตรัยนะคะก็คือจริงๆวันนี้เขาก็ไปเที่ยวสนุกสนานกินเหล้าเฮฮาไปดูหมอลำซิ่งแต่น้องก็ยังอยู่ช่วยงานตรงนี้นะคะก็
ใช่ กาวมันจะดึง
อนุโมทนากับ จิตอัน ใฝ่ในบุญของน้องนะคะ
เหยียบกันเนี่ย
นี่นะคะ
ก็ ที่มี ตาพ่นสี ใครมีไหม
ก็อันนี้ก็ หนึ่งฤทัยนะคะ ทั้งเทใจเทกระเป๋าเหมือนกันนะคะ ตั้งแต่เช้ายันตอนนี้นะคะยังขัดยังล้างอยู่เลยนะคะขัดล้างที่บ้านแล้วก็มาขัดล้างที่ที่วัดอีกนี่นะคะ
ถ้าผมให้ตุ่มถามมันนั่น
ก็
โทรถามโทรถามประตึ้มมันนะ
นี่ก็คุณพ่อของหนึ่งอุทัยนะคะพ่อก็
ก็อัน
เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่ที่นี่นะ
กาพ่นสีนะ คิดอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ไปนะถาม
ก็เดี๋ยวแพนให้เห็นนะคะ
ถามถามยายตุ้มเด้อ
วัดนะคะ ก็หลวงพ่อนะคะก็มานั่งดูผลงานนะคะ ทุกอย่างที่อยู่ในวัดนี้หลวงพ่อท่านค่อยๆเพียรทำของท่านองค์เดียวเลยนะคะเพราะท่านเป็นพระช่างมานะคะ ก็ ถามว่าอากาศที่นี่ก็อึมครึมเหมือนฝนจะตกนะคะก็ ในดีมีเสียในเสียมีดีนะคะก็ทำให้เราทำงานแบบร่มเย็นนะคะแล้วก็ลุ้นไปในกันด้วย ว่าฝนจะตกนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะขึ้นประดับเครื่องทรงเลยนะคะแล้วก็ทำให้ บริบูรณ์ที่สุดนะคะในวันนี้ ก็เป็นความประทับใจนะคะเป็นความภาคภูมิใจของทุกๆท่านที่ได้มาร่วมแรงร่วมใจกันสร้างนะคะบางท่านไม่ได้มาก็น้อมจิตน้อมใจมาแล้วก็มีส่วนในบุญกับเรานะคะ ทั้งที่มาช่วยแชร์เป็นสะพานบุญมาร่วมบุญสนับสนุนนะคะ
เขามาเล่นจระบี
สุนิสาอยู่นี่ก็จะได้ภาษาเทพนะคะ <laughs> ภาษาอีสานนะคะพ่อแม่พี่น้องก็ มาเว้าให้เราฟังบางทีเราฟังไม่ออกเราก็ทำหน้างงๆเราก็จะขำกันนะคะ ก็พ่อแม่พี่น้องที่นี่น่ารักทุกท่านเลยนะคะก็ พูดแล้วก็ให้แอบอมยิ้มในความน่ารักของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะคะที่นี่ทั้งพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่สุนิสาตรดนะคะก็คือวันงานนะคะก็บวงสรวงก็จะมีนางฟ้านะคะก็ เตรียมของที่จะมาวัดเราเห็นใครเราก็เรียกมาใช้ทุกคนเลยเราก็นึกขำว่าทุกท่านก็น่ารักมากเลยไม่มีใครมีมี ความปฏิฆะหรืออะไรทุกคนก็ยิ้มและยินดีมาช่วยให้เหมือนเราเหมือนชี้นิ้วสั่งการเลยเราก็แอบอมยิ้มในความน่ารักของพ่อแม่พี่น้องบ้านโชคอำนวยทุกท่านเลยแล้วก็ส่วนทาง พ่อใหญ่ทุกท่านนะคะผู้ชายนะคะก็มาเป็นกำลัง ช่วยกันนะคะสละแรงกายแรงใจมาด้วยจิตศรัทธาทุกท่านก็พอบอกว่าจริงๆตอนนี้เขาก็เป็นช่วงทำมันทำงานแล้วก็ช่วงเทศกาลนี้ทุกท่านเขาก็จะสนุกรื่นเริงกันแล้วก็มีกิจกรรมครอบครัวแต่ทุกท่านก็ เสียสละเวลานะคะแล้วก็มาร่วมอยู่ตรงนี้มาช่วยกันทำงานโดยที่ไม่ได้มีค่าจ้างค่าแรงให้นะคะก็
มันต้องไปซื้อ
เชื่อว่า
ที โอเอ มาพี่
ความตั้งใจของพ่อแม่พี่น้องบ้านโชคอำนวยนี่ก็
ถึงจะโอนะ เพราะมันจะดูดเพราะว่า
ที่มาร่วมแรง
ที โอเอ มันเป็นกาวของผมมันเป็นกาวไง
สละแรงกายนะคะ
กาวเจอกาวมันจะได้
แรงใจทุ่มเทงานนี้เหมือนได้รับค่าจ้างเนี่ยนะคะ
นึกก่อน
ก็จะส่งผลให้กับ
เดี๋ยวผมพิจารณาก่อนว่าเราจะทำสีขาวหรือทองไว้เฉย
ทุกๆท่านนะคะคิดสิ่งใดอธิษฐานสิ่งใดก็ให้สำเร็จในฉับพลันทันใจทุกประการ
ต้องหาฉากจบ ซีซั่นแรกให้ได้นะ
ผมจะต้องหาเงิน เพื่อที่จะมาทำสีและตัดทองอีก
จะล่ำผมเลยเนี่ยไม่เอาแล้วเนี่ย
หนึ่งองค์พระเอาเป็นสีขาวมุกใช่ไหม
ขาวมุกขาวมุกกัดทอง
หนึ่งฤทัยแต่
มาไว้นี่เลยเด้อไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมุนขอหมุนกล้องมาหาหนึ่งฤทัยก่อนหนึ่งฤทัยสะดุ้งอีกแล้วว่า หนึ่งฤทัยกับพ่อ
ใครถาม
ฮะ ถามอะไร
ใครถาม
ยายจ๋าก็ถามเจ้าสีอะไร
ไม่ฉันหันมากับเธออีกเธอก็สะดุ้งอีกว่าเนี่ยหนูยังต้องมีวาระอีกเหรอพี่เราก็ไปเรื่อยๆเราทิ้งไว้ก่อนแต่เราก็เราคุยกันไว้แล้วค่ะว่าเราจะทิ้งเวลาไว้สักช่วงหนึ่งแล้วเราก็จะมาทำสีองค์ท่านซึ่งถ้าให้พ่อแม่พี่น้องที่นี่ทำเองก็ได้แต่ถ้าถามจริงๆแล้วเราก็หาเรื่องที่จะมา แกล้งพ่อแม่พี่น้องที่นี่นะคะมาได้ร่วมบันทึกความทรงจำดีๆให้เราได้แบบได้อมยิ้มได้นึกถึงกันนะคะเราก็ เขาไม่ให้เรามาเราก็จะมาแหละเราก็จะบอกว่าเราต้องมาทำสีเองนะคะอะไรประมาณนี้นะคะ ก็หนึ่งฤทัยก็เตรียมสะดุ้งนะคะถ้าแม่ต่อยอยู่ทางบ้านแม่ต่อยฟังแม่ต่อยก็คงจะนึกในใจว่าอีกแล้วเหรอ ประมาณนี้นะคะส่วนพ่อพ่อคุณพ่อเลยนะคะ
พ่อพง
คุณพ่อพงก็จะแอบดีใจเพราะพ่อพงแอบบอกว่าดีแล้วมาแล้วเพราะไม่งั้นแม่ต่อยจะแอบดูแต่หมอลำ <laughs> ก็ขำๆนะคะหยอกๆกันนะคะ เดี๋ยวเราแพนกล้องมาให้ที่ตรงหน้างานนี้ใหม่
ขาวมุกกัดทองแล้วหนึ่งเนาะ
จ้า สวยอลังการเลยแล้ว
เออ ตัวบอกบุญหารคุณอารมณ์เด้อบัดนี้
นี่ก็
เอานาลมกับพระเนตร
พ่อใหญ่นะคะก็ น่ารักนะคะ
ต้องให้ไปจิตวัดมาหรือเปล่าวะพระเนตร
มันก็มันจะตกแบบเท่าไหร่ป๋าแพงวะ
ก็จะเป็นความปิติสุขชัยนะคะที่
มัน
พวกเรานะคะได้มาตั้งกองกำลังจักรพรรดิสายรุ้งพรหมปัญโญเทพรักษาที่วัดแห่งนี้และหลวงพ่อท่าน ก็เมตตานะคะที่เราเหมือนมาบังคับข่มขู่ขู่เข็น <laughs> ลูกสาวของหลวงพ่อสวดจักรพรรดิอยู่แล้วเราก็มีสภาวะธรรมอะไรหลายๆอย่างนะแล้วก็ เหมือนมาเชื่อมให้หลวงพ่อก็สวดหลวงพ่อเป็นพระป่าที่ก็ปฏิบัติตามแนวที่ท่าน ได้ศึกษามานะคะ
พอเป็นบ้างพอเป็นบ้างเป็นคนรวย
ก็ท่านก็ยอมเปิดใจที่จะมา
คนรวย
ใช้มนต์จักรพรรดิ ท่านก็ก็สวดให้หลังจากที่ท่านปฏิบัติกรรมฐานของท่านทำวัดเย็นวัดเช้านั่งสมาธินะคะ อันนี้ก็
ถ้าไปเห็นผู้หญิงพอเป็นต้องเอาเลย
โมทนากับพ่อเขานะคะ ที่มาตั้งแต่เริ่มทำฐานนะคะก็มาเป็น เรี่ยวแรงให้กับ ที่วัดนะคะ ไม่ได้มีค่าจ้างค่าแรงนะคะ
นี่ผมพอเป็นต้องนะ ผมรีบคว้าเลย
พ่อมาทำด้วยใจ
แต่ลืมดูปากมันเบี้ยว บนยากเลย
ก็ขอให้ ทุกการกระทำนะคะที่เกิดขึ้นนะคะทุกบุญกุศลความดีงามนี้จงหนุนนำให้กับทุกรูปทุกนามนะคะที่มาร่วมสร้างบุญกุศลครั้งนี้นะคะคิดสิ่งใดอธิษฐานสิ่งใดก็ให้สำเร็จในฉับพลันทันใจทุกประการใครที่ป่วยอยู่ก็ขอให้หายนะคะใครที่มีสุขภาพดีอยู่แล้วก็ให้มีสุขภาพดียิ่งยิ่งขึ้นไปแค่คิดถึงเงินก็ให้เงินหลั่งไหลมาทุกทิศทุกทางเลยนะคะ ให้ทุกท่านนะคะเกิดความคล่องตัวทั้งทางโลกและทางธรรมนับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ ที่เห็นเป็นสีดำๆนี่เพราะว่าแม่แบบเราก็ใช้น้ำมันเครื่องนะคะซึ่งเป็นน้ำมันเครื่องเก่าที่เอามาทาแม่แบบนะคะ
อ๋อ ใครดอกใครก็เอาบต
อากาศก็มืดๆเหมือนฝนจะตกอึมครึมอึมครึมนะคะ
อันนี้บูบอก
ก็ให้เห็นพระพักตร์ท่านนะคะ อันนี้ก็เป็น มือตกแต่งนะคะ ก็คุณภรรยาก็ มีความเป็นห่วงกังวลก็โทรถามมาก็เลยทำให้ ช่างโจ้นะคะ
จัดไปคุณโจ้
เริ่มคิดถึงทางบ้านนะคะ ก็สุดยอดของเขานะคะช่างโจ้ของเรานะคะเขาก็มีหลวงตาเป็นเพื่อนอยู่ตลอดเวลานะคะ
ฐานสีทองเต็ม
เขาก็หลุดโลก หลุดโลก
ฐานสีทองเต็มองค์พระสีขาวมุก
หลุดโลกแล้วค่ะเข้าไปสู่โลกธรรมอย่างเต็มที่แล้วนะคะแต่ ยัง
ส่วนฐานล่างนี่ผม
ยังมีภาระทางโลกที่ยัง
มอบภาระให้กับทางวัดกับทางชาวบ้านนะพ่อ
เข้าทางธรรมไม่ได้แต่พูดถึงบวชจิตตามที่หลวงตาบอกก็คือดีกับพวกเรานะคะ
ฐานล่าง ไอ้หากระเบื้องมาปูกันเอา
นี่นะคะเขาก็จะติดเครื่องทรงเขาก็มีความมุ่งมั่นเขาจะทำอะไรเขาจะมีเป้าหมายมี target ของเขานะคะ เราก็แอบแซวๆเหมือนกันว่าบางทีมก็ต้องมียืดมีหยุ่นนะคะ ก็ทีมงานของเราก็มีความผสมผสานกันนะคะเรามีโต้เถียงกันโต้แย้งกันนะคะแต่เราก็ยังมีความ น้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะด้วยศรัทธาคือหนึ่งเดียวก็คือมีพระธรรมพรหมปัญโญนะคะ
ดินคือความมั่นคงยกเว้นมันไหวแค่นั้นเอง
เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวให้เรามี ธรรมเป็นญาติในคำว่าเป็นญาติธรรมนะคะและเราก็
ตัวใครตัวมันตอนมันไหว บ้านเราไม่มีหรอก
มีสภาวธรรมนะคะมาสอบธรรมพวกเราก็ เราเปลี่ยนใครไม่ได้นะคะก็ต้องเปลี่ยนตัวเองแล้วก็ยอมรับในกันและกันนะคะ ก็น้องน้ำฝนนะคะก็มาลุ้นกันนะคะ
อาจจะ
เอาโจ้แล้วที่เปิดดำๆถ้าไม่ขัดแล้วมันจะไอ้นี่เหรอ
นะ
ถ้าฮะ
ใช้น้ำยาว
น้ำยาอะไร ถ้าถ้าไม่ขัดนะแล้วมันเวลาทา พี่เทพเขาอะไรนะ
ก็ให้
มันจะติดเหรอถ้าสมมติพ่นไอ้นี่ก็ต้องพ่นหลายรอบป่ะ พูดถึงถ้ารองพื้นน่ะ
สองพื้นก็ต้องสองรอบครับ
ก็ถ้าไม่ขัดใช่ไหม
ครับ ต้องให้เต็มถ้าไม่ขัดถ้าไม่ขัดนั่น ต้องลองให้มัน สองรอบก็ไม่มีปัญหาหรอกรอบแรก
อืม
แห้งปั๊บรอบสองซ้ำ พอรอบสองแห้งก็ถึงจริงลงได้ แต่ดีๆรอบนึงก็ประมาณแป๊บเดียว
ก็ ก็ที่คุยกับผมที่จะให้ลงสีก่อนเหรอ
ลงพื้นไง
อ่า แล้วก็ติดใช่ไหม
ก็มันน่าจะโอกว่าไหม ผมล่ำอันนี้ผม ผมจะติดเลยแล้วเนี่ย
ก็ลงสีก่อนไม่ดีหรือ
ถ้าติดถ้าติดแล้วลงสีมันก็โอเคหรือเปล่าล่ะ
ก็ได้เลยเพราะว่ามันเป็นสีทองเพราะสีทองมันใช้สีจริงไงไม่ได้สีผสมนะพี่
เออ
ใช่
สีที่เพียวๆนะ
พี่พี่
ใช่
ไม่ได้สีที่ที่พ่นนะ
ไม่ถ้าเผื่อสมมุติว่านั่นโจ้เขาจะไม่ได้ทำงานตาม target เขาไงเพราะเขาว่าเขาจะเสร็จงานให้ได้วันนี้ไง
ผมต้องเสร็จงานให้ได้พรุ่งนี้นะ
อ้าว เออ
ไม่เกินพรุ่งนี้
อ่ะ แล้วนี้แล้วแดดลำไรนี้ถ้าเผื่อพ่นน่ะกว่าจะเสร็จอีกล่ะ
ใช่กว่าจะแห้ง
ไม่ไม่พ่นหรอกเท้าไงไอ้ที่
ไม่ไม่สีถ้าฝนไม่ตกก็ประมาณสองสามชั่วโมงก็แห้งแล้ว
เหมือนกันเหมือนกันทาก็ทาก็แห้งพอกันแต่พ่นพ่นจะแห้งกว่า
อ่า แต่ไฮโดรควิกอะมันแป๊บเดียว แต่มันจะผมจะไปให้มันซึมเข้า
ไม่ไฮโดรฟิกนะมันสีน้ำมันนะ
ฮะ
สีน้ำมันนะ
ไม่ใช่สีน้ำ
ผมใช้สีน้ำนะ
เออก็สีน้ำไงก็สีน้ำนี่เข้าไปนี่ไง ผมก็จะเอาตัวนี้กระแทกเข้าไปอีกทีนึงไง
โอเค ถ้าถึงตอนนั้นแล้วถ้าสีมัน
เนี่ยมานั่ง
นั่นเราค่อยสาดใหม่นะ
ถ้าใครมาว่างเนี่ยมานั่งไล่โป๊พวกนี้
ใช่
เนี่ยนั่งไล่โป๊อะทั้งวันเนี่ย ทั้งองค์อะเนี่ยเฉพาะตะเข็บอย่างเดียวอะแล้วก็เอาเดี๋ยวขัด เพียวอันนั้นให้มันแห้งปะล่ะ เพราะอันนี้เดี๋ยวผมจะมาเคลียร์เองไงตัวเนี้ยไม่ยากนะ เพราะผมวางไว้ ผมก็ล่ำของผมเลยแล้วพี่มาทีหลังแล้วกันทั้งนั้น <laughs> ผมไปเดิน รอรอช่างจาก อเมริกามาเนี่ย
องค์พ่อก็ยิ้มงามนะ
แกไปทำธุระ มาเลหรืออเมริกา
นี่นะคะ
งั้นเดี๋ยวผมไปซื้อสีอะไรงั้นอ่ะ
ซี โอ เอ ไฮโดรควิก
คุณจ๋าขอเบิกตังค์หน่อยครับ
ไปเลยค่ะเดี๋ยวโอนไปให้ค่ะ เดี๋ยวขอจบการถ่ายทอดสดประมาณนี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันอีกนะคะ